โรงเรียนบ้านหัวริน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเก้าห้า หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลทุ่งสะโตก อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบัน นางสาววาสนาสายพิน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน และมีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน โรงเรียนบ้านหัวริน ตระหนักถึงปัญหายาเสพติดและอบายมุข ซึ่งถือว่าเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องเร่งแก้ไข หยุดยั้ง และป้องกัน จึงได้จัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น โรงเรียนบ้านหัวริน ได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามกลยุทธ์ สี่ต้องสองไม่ และยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ ผลการดำเนินงานกลยุทธ์ สี่ต้อง หนึ่ง ต้องมียุทธศาสตร์ มียุทธศาสตร์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทในพื้นที่ สอง ต้องมีแผนงาน มีแผนงานยาเสพติดในโรงเรียนที่ชัดเจน สาม ต้องมีระบบข้อมูล มีการพัฒนาระบบรองรับยุทธศาสตร์ สี่ ระบบ สี่ ต้องมีเครือข่าย มีเครือข่ายการทำงานระหว่างนักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ผลการดำเนินงานกลยุทธ์ สอง ไม่ หนึ่ง ไม่ปกปิดข้อมูล ไม่ปกปิดข้อมูลกลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้ายาเสพติด สอง ไม่ไล่ออก ไม่ผลักปัญหา ไม่ไล่นักเรียนออกจากโรงเรียน ให้นำไปบำบัดรักษา เมื่อหายแล้วให้กลับมาเรียนตามปกติ ผลการดำเนินงานยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ มาตรการที่ หนึ่ง ด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านหัวริน ได้ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวทุกห้องเรียน ซึ่งแต่ละห้องเรียนจะมีการดำเนินโครงงานห้องเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยโรงเรียนได้มอบเกียรติบัตรให้แก่ห้องเรียนที่มีผลการประเมินเป็นห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นทุกเดือน มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ผลการดำเนินงานมาตรการที่สอง ด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านหัวรินได้จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการรายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบ ซี เอ ที เอ เอส มีการคัดกรองจำนวนกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า หากพบปัญหาจะดำเนินการส่งต่อเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาปรับเปลี่ยน จากการตรวจสอบปรากฏว่าไม่พบนักเรียนมีปัญหาการใช้สารเสพติดประเภทต่างๆ เนื่องจากโรงเรียนให้การดูแลนักเรียนทุกคนได้อย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานมาตรการที่สามด้านการรักษา โรงเรียนบ้านหัวรินมีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข มีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อให้คำปรึกษาและแก้ปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุข ผลการดำเนินงานมาตรการที่สี่ ด้านเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านหัวรินมีตู้เสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องและเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุขภายในโรงเรียน มีการดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุข ผลการดำเนินงานมาตรการที่ห้า ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหัวรินมีการกำหนดนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข กำหนดมาตรการการลงโทษ และสร้างขวัญกำลังใจแก่นักเรียน มีคณะกรรมการดำเนินงานสามระดับ มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหัวริน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน วัดหัวริน ผู้ปกครอง นักเรียน และมีการดำเนินกิจกรรมร่วมกัน โดยมีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านหัวรินดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ได้รับการประเมินเป็นห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น จำนวน เก้า ห้องเรียน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ดำเนินกิจกรรมดังนี้ มีคณะทำงานห้องเรียนสีขาวคือ นักเรียนแกนนำสี่ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม จัดทำแผนผังห้องเรียนสีขาว แกนนำสี่ฝ่าย และคติพจน์ จัดทำสมุดบันทึกการปฏิบัติงานแกนนำสี่ฝ่าย ตลอดปีการศึกษา และดำเนินโครงงานห้องเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกห้องเรียน สรุปผลการดำเนินงานตามกลยุทธ์ สี่ ต้อง สอง ไม่ และยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการ โรงเรียนบ้านหัวรินดำเนินงานตามกลยุทธ์ สี่ ต้อง สอง ไม่ ได้แก่ ต้องมียุทธศาสตร์ ต้องมีแผนงาน ต้องมีระบบข้อมูล ต้องมีเครือข่าย ไม่ปกปิดข้อมูล และไม่ไล่ออก ร้อยละหนึ่งร้อย จำนวนงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการได้แก่ ด้านการป้องกัน ด้านการค้นหา ด้านการรักษา ด้านการเฝ้าระวัง และด้านการบริหารจัดการ ร้อยละหนึ่งร้อย นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านหัวริน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นวัตกรรมหัวรินร่วมใจ ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้การบริหารจัดการแบบ Inspire Model ด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เอส โรงเรียนบ้านหัวริน ที่มาและความสำคัญ จากการสำรวจการมีส่วนร่วม เฝ้าระวังและติดตาม ในการป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขของนักเรียน โดยครูประจำชั้น พบว่านักเรียนบางคนขาดความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข และไม่เห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านหัวรินจึงได้พัฒนานวัตกรรมขึ้น วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข สอง เพื่อให้นักเรียนไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุข สาม เพื่อให้นักเรียนเห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติดและอบายมุข เป้าหมาย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบ้านหัวริน จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน การดำเนินงาน P Plan วางแผน โดยใช้นวัตกรรม I Inspire หลักการสร้างแรงบันดาลใจดังนี้ ประชุมผู้บริหาร ครู และบุคลากร เพื่อสำรวจปัญหาภายในโรงเรียน ซึ่งพบว่านักเรียนขาดความรู้ความเข้าใจ มีพฤติกรรมเสี่ยง และไม่เห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติดและอบายมุข จากนั้นได้วางแผนและแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนานวัตกรรม สอง D ดูปฏิบัติ โดยใช้นวัตกรรม N Nice People หลักการสร้างให้เป็นคนดี P Participate หลักการสร้างการมีส่วนร่วม และ I Integrate หลักการบูรณาการต่อยอด ดังนี้ ทดสอบ สัมภาษณ์ และประเมินนักเรียนก่อนการใช้นวัตกรรมด้านความรู้ความเข้าใจ พฤติกรรมเสี่ยง และการเห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติดและอบายมุข อบรมนักเรียนแกนนำป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุข จัดกิจกรรมค่ายพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม จัดกิจกรรมแนวทางป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุขประจำสัปดาห์ เข้าร่วมรณรงค์การป้องกันปัญหายาเสพติดและอบายมุข สร้างการมีส่วนร่วมตามหลักบวร สาม C Check ตรวจสอบ โดยใช้นวัตกรรม S Standard หลักการสร้างคุณภาพดังนี้ ทดสอบ สัมภาษณ์ และประเมินนักเรียน หลังการใช้นวัตกรรมด้านความรู้ความเข้าใจ พฤติกรรมเสี่ยง และการเห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติดและอบายมุข สี่ A Act การปรับปรุงโดยใช้นวัตกรรม R Research and Development หลักการวิจัยและพัฒนาดังนี้ ครูประจำชั้นให้คำแนะนำนักเรียนที่ทดสอบ สัมภาษณ์ และประเมินด้านความรู้ความเข้าใจ พฤติกรรมเสี่ยง และการเห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติดและอบายมุข ได้คะแนนต่ำกว่าระดับดี ห้า S Spiral ต่อเนื่องและมีทิศทางในระดับที่สูงขึ้น โรงเรียนบ้านหัวริน ได้บริหารจัดการด้วยระบบ Inspire และ พี ดี ซี เอ เอส โดยผนวกรวมกับ S Spiral ที่มีลักษณะการทำงานแบบ Waterfall และ Spiral จึงเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานหลังการใช้นวัตกรรม พบว่า หนึ่ง นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีนักเรียนได้คะแนนอยู่ในระดับดีขึ้นไป จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดห้าเก้า สอง นักเรียนไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและอบายมุข มีนักเรียนได้คะแนนอยู่ในระดับดีขึ้นไป จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามศูนย์ สาม นักเรียนเห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติดและอบายมุข มีนักเรียนได้คะแนนอยู่ในระดับดีขึ้นไป จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด รางวัลและผลงานดีเด่น ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านหัวริน รางวัลโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ประเภท เจ็ด มาตรการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ประเภทนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลศูนย์การเรียนรู้เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดีเด่น ระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตสุขภาพที่หนึ่ง กระทรวงสาธารณสุข โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นโครงการที่ส่งผลให้นักเรียนมีภูมิคุ้มกัน มีทักษะชีวิต และตระหนักรู้ที่จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด แอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท หากนักเรียนปลอดยาเสพติดและอบายมุข จะส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม และร่วมเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้มีความมั่นคงและยั่งยืนต่อไปในอนาคต